หูลากรถในกรณีฉุกเฉินรถเสียของรถยนต์ Suzuki Celerio อยู่ตรงไหนบ้าง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คนขับ Celerio ครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำจุดลากรถนะครับของรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับกรณีรถเสียนะครับ เราอยากจะรู้ว่าจุดที่เราเอาไว้ลากเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง กรณีรถเราเสียนะครับ ต้องการให้รถคันอื่นช่วยลากก็คือลากของเราจากด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือบริเวณ ด้านหน้าด้านแต่ว่าจะอยู่ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ จะมีทั้งสองฝั่ง ตอนเราก้มลงไปดูด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดสามารถใช้ ตะขอเกี่ยวหรือว่าใช้โซ่ใช้เชือกดึงลากได้นะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นตะขอเป็นรูเอาไว้สำหรับเกี่ยว เหล็กลากได้เลยนะครับ ด้านหน้ารถเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 จุดประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เราต้องการจะไปช่วยรถคนอื่นนะครับ เราอยู่คันหน้านะครับ เราต้องการลากคนอื่นจากด้านหลัง เราจะมีจุดที่เราใช้ดึงอยู่นะครับ อยู่บริเวณใต้ป้ายทะเบียนนะครับ ใต้ป้ายทะเบียนเนี่ยจะมีจุดเดียวเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ จะเป็นหูลากนี่นะฮะ สามารถใช้โซ่ใช้สลิง หรือว่าใช้เหล็กลากรถนะครับ เกาะบริเวณจุดนี้ได้นะครับ เป็นจุดที่แข็งแรงเอาไว้สำหรับลากนั่นเองนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ เอามาบอกกันไว้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปดีๆเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ